หนึ่งหนึ่งสี่สี่แพ็คลิงก์สวัสดีค่ะ ขอทราบหมายเลขเครื่องค่ะ
เก้าเก้าห้าห้าห้าเก้าค่ะ
เก้าเก้าห้า ห้าห้าเก้า ค่ะ
ตั้มนี่ส้มนะ
ตั้มนี่ส้มนะค่ะ
ตอนเด็กๆชอบเรียนคณิตศาสตร์
ตอนเด็กๆชอบเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ
เรื่อง square root
เรื่อง square root ค่ะ
ไม่ใช่ root ธรรมดาด้วยนะ
ไม่ใช่ root ธรรมดาด้วยนะค่ะ
แต่เป็น root เอ่ม
แต่เป็น root เอ่ม
root เอ่อ
root เอ่อ
อ๋อพี่คะไม่ใช่ค่ะ คือคือหนูเขินเฉยๆอะค่ะ
อ๋อค่ะ
เออคือหนูหมายถึง
หมายถึงอะไรเหรอคะ
<laughs> รู้เธอที่สั
รู้เธอที่ซักค่ะ
ก รักเธอที่สุด
รักเธอที่ซูดค่ะ
แค่นี้ละค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ